EP 21 มาแล้ว เลขหลุดรัฐบาล 2 มกราคม 68 สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบกันในเช้าวันเทศกาลส่งท้ายปีเก่า วันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นแล้วนะคะ ก็จะได้ทราบผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วค่ะ ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวิน เรามาเตรียมลุ้นไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เลขหลุดรัฐบาล แอดมินนำมาแบ่งปันกันสำหรับงวด 2 มกราคม 2568 แต่ก่อนจะไปรับชม ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับเลขหลุดรัฐบาล ช่องของเราได้นำเสนอมาอย่างยาวนานหลายงวดแล้วนะคะ มาดูผลงานก่อนๆกันสักหน่อย เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ช่องมหาบารมีนำโชคของเราค่ะ ผลงานงวด 1 กันยายน ผลรางวัลที่ 1 ออก 606 และ 2 ตัวล่างออก 94 ให้ถูกเลขเด็ด 9 และก็ 94 ตัวตรงค่ะ งวด 16 กันยายน ผลรางวัลที่ 1 ออก 662 และ 2 ตัวล่างออก 37 เลขไม่เข้านะคะ งวด 1 ตุลาผลรางวัลที่ 1 ออก 665 และ 2 ตัวล่างออก 59 ให้ถูกเลขเด่น 9 งวด 16 ตุลาผลรางวัลที่ 1 ออก 962 และ 2 ตัวล่างออก 00 ให้ถูกเลขเด่น 0 งวด 1 พฤศจิกาผลรางวัลที่ 1 ออก 044 และ 2 ตัวล่างออก 32 ให้ถูกเลขเด่น 3 งวด 16 พฤศจิกาผลรางวัลที่ 1 ออก 221 และ 2 ตัวล่างออก 38 ให้ถูกเด่น 3 และก็เข้า 2 ตัวล่างด้วยค่ะ 38 งวด 1 ธันวาผลรางวัลที่ 1 ออก 843 และ 2 ตัวล่างออก 61 ให้ถูกเลขเด่นตัวเดียวคือเด่น 3 งวด 16 ธันวาผลรางวัลที่ 1 ออก 863 และ 2 ตัวล่างออก 21 เลขไม่เข้าค่ะ สำหรับข้อมูลวันนี้เมื่อ 2 มกราคม 2568 เลขหลุดรัฐบาลให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แก่เลขเด่น 5 และ 2 ตัวหางเดียวที่เลข 65 ซึ่งก็ตรงกับใบนี้เลยค่ะซอง VIP ที่ใช้ชื่อว่าหลุดมาเลขวงในงวด 2 มกราคม 2568 ให้วิ่ง 5 ฟัน 2 ตัวบนล่าง หางเดียวที่ 65 มีสถิติให้มาด้วยค่ะ 2 งวด งวด 1 ธันวาให้เด่น 6 ฟัน 2 ตัว 61 ผลหลังบันออก 2 ตัวล่าง 61 งวด 16 ธันวาคม ให้เด่น 2 ฟัน 2 ตัว 21 ผลรางบันออก 2 ตัวล่าง 21 อ่ะ มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้นะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้เลยค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเป็นสูตรคำนวณ 2 ตัวล่าง ซึ่งมีสถิติเข้ามาแล้ว 3 งวดติดนะคะ ให้มาเมื่อ 16 พฤศจิกาให้ถูก 38 งวด 1 ธันวาให้ถูก 61 และงวด 16 ธันวาให้ถูก 21 ตัวตรงค่ะ สำหรับงวดนี้งวด 2 มกราคม ให้มาก็จะมี 35 36 37 85 86 และ 87 ค่ะ สำหรับข้อมูลนี้เป็นของแอดประชา เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ งวดล่าสุด 16 ธันวาคม แอดประชาให้เลข 6 ตัวเดียว ผลรางบันออก 63 สำหรับงวดนี้แอดประชาให้มาแล้วค่ะ 2 มกราคม 68 ให้วิ่ง 5 ตัวเดียว มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ มาอัปเดตข้อมูลหวยกันต่อค่ะ กับแนวทางนี้ส.สนามบินน้ำของเขามีหลายสูตรนะคะ แอดมินเลือกเอาสูตรใบนี้มาฝากค่ะ เป็นของงวด 2 มกราคม 2568 สายใต้ก็จะมี 57 59 68 50 39 และ 28 และตามมาติดๆกับชุดตัวเลขใบนี้ค่ะสำหรับเลขส่งเข้าชิงมง สถิติของเขาเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เข้ามาแล้ว 3 งวดติดค่ะ คืองวด 16 พฤศจิกาขอส่ง 8 เข้าชิงมง ปรากฏว่าผลรางวัลออก 2 ตัวล่าง 38 ค่ะ ต่อมางวด 1 ธันวาคม ขอส่ง 6 เข้าชิงมง ปรากฏว่าผลรางวัลออก 2 ตัวล่าง 61 และต่อมางวดล่าสุด 16 ธันวาคม ขอส่ง 3 เข้าชิงมง ปรากฏว่าออก 63 ไปข้างบนค่ะ สำหรับข้อมูลวันนี้งวด 2 มกราคม ขอส่ง 7 เข้าชิงมงค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่า 7 จะมาไหมนะคะ แล้วก็มาอัปเดตข้อมูลหวยกันต่อกับแนวทางจากแอดแสงเดือน ปกติสูตรเลขเด่น 10 หน่วยล่างจะเข้าบ่อยมากนะคะ แต่สำหรับชุดนี้ที่แอดมินนำมาฝากเป็นชุด 2 ตัวเด่นล่างค่ะ สถิติเริ่มที่งวด 16 พฤศจิกา ให้ชุด 2 ตัวเด่นล่าง 38 ปรากฏว่าออก 2 ตัวล่าง 38 ตัวตรงค่ะ ต่อมางวด 1 ธันวาคม ให้ชุด 2 ตัวล่าง 61 ปรากฏว่าผลรางวัลออก 2 ตัวล่าง 61 ตัวตรงค่ะ ต่อมางวดล่าสุด 16 ธันวาคม ให้ชุด 2 ตัวเด่นล่าง 21 ปรากฏว่าผลรางวัลออก 2 ตัวล่าง 21 ตัวตรงอีกเช่นกันนะคะ สำหรับข้อมูลวันนี้ว่า 2 มกราคม แอดแสงเดือนให้ชุด 2 ตัวเด่นล่างมาที่เลข 02 39 03 49 48 42 97 33 และ 43 และแอดมินก็ยังมีชุดที่แอดแสงเดือนเขาตัดคัดให้มา ล่างเน้นๆที่เลข 39 49 42 และ 97 มาลุ้นกันค่ะกับชุดตัวเลขของแอดแสงเดือนว่าจะเข้าติดเป็นงวดที่ 4 หรือไม่นะคะ แล้วก็มาปิดท้ายคลิปนี้กันด้วยแนวทางแอดหมาน้อย สถิติเข้ามาแล้วนะคะตั้งแต่งวด 16 พฤศจิกาให้เน้นหนักที่ 2 ตัวล่างที่เลข 83 ปรากฏว่าผลรางวัลออก 2 ตัวล่าง 38 ต่อมางวด 1 ธันวาคมให้ชุด 2 ตัวเด่นบน 43 ปรากฏว่าผลรางวัลที่ 1 ออก 843 เข้าเด่นบน 43 ต่อมางวดล่าสุด 16 ธันวาคมให้ชุด 2 ตัวเด่นล่าง 12 ปรากฏว่าผลรางวัลออก 2 ตัวล่าง 21 ก็ยังให้ถูกที่ตัวกลับนะคะ สำหรับข้อมูลงวดนี้งวด 2 มกราคม แอดหมาน้อยให้ชุดสรุป 2 ตัวบนเน้นที่ 22 กับ 23 ตัวรอง 12 กับ 13 ให้ชุดเน้นหนัก 2 ตัวล่างมาที่ 02 ก็มาคอยลุ้นกันนะคะ กับชุดตัวเลขของแอดหมาน้อย จะเข้าติดเป็นงวดที่ 4 หรือไม่นะคะ รับชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดให้กำลังใจแอดมินและทีมงานคนละ1ชอบ 1 แชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันอีกนะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ